เต้ยซะเต้ยซะอาจารย์
เต้ยดีกว่าครับเต้ยดีกว่าครับ
ซ้ำยากำลังมีฤทธิ์ตัวนี้
ลูกมานั่งเฝ้าลูกบิว เอาเพลงไอ้ตี
เบลเล่ผลงานกอลัมครับฝากตอนพี่น้องคือเก่าเด้อนะครับ มื้อนี้พ่อคักปานไหนเด้อ
วอนน้องให้รักเดียวใจเดียวดำรงคงมัน ใจอย่าเลี้ยวต่อกันร้อยวันร้อยเดือนวอนซื้อ สองมือขอวอนคนซื่อหัวใจอย่าได้แบ่งปัน วอนน้องให้รักจริงอย่ากลัวใครนินทานาง ใจพี่ขอยืนยันหมายมันรักนางเต็มเปี่ยม รักแท้ใช่รักเทียมเทียมไม่มีเล่ห์เหลี่ยมหวังหลอกลวงใคร หัวใจไอ้ขมอบถวายคนโกโซเสียงก็บ่สงสารกระต่ายในเตือนใจนั่นหักคุณยามที่คุณกินเก็บยังหลงสงสารใจหักนางเพชรมวนสร้างจะตามใจนางบอกพี่หัวใจหน่อยนี่วอนน้องสองเดียว กลัวน้องไม่รักดี กลัวเลี้ยวกลัวคนลืมง่าย กลัวหลอกให้พี่อายกลัวหลายกลัวหวานเป็นสม ถ้าน้องไม่รักลมลมพี่กลัวรักลมแพ้อาจถึงนอนคลาม หลงทางหาคนหายบุญหลงทางหาคนหายบุญหลงคุณมันกุมบ่สวงยานแต่ดวงผสมพวงดอกฟ้าเป็นยาตำแต่ดินยานเจ้าบินไปหาคนอื่นยานเจ้าบินไปหาคนอื่นขอวอนควันเอื่นหักเดียวโอ้ น้องเอ๋ยเฮ็ดบ่เปลี่ยนยังวะ เขาเฮ็ดบ่เปลี่ยน
เสียใจด้วยว่ะ
จกเอาเลยนี่จกเอาเลย
นี่พอที่
เอาเดี๋ยว
ขอบคุณบ้านคู่นราบูด้วยนะครับ
เอาม่วนกันต่อครับ
เพลงหากิน
ไอ้มักตัวลองเพลงนี้ตัว
เอาอีหลีบ่
คือจังไอ้ไปนั่งขาตัวอยู่เถียงหน้าเลยล่ะ
เมื่อมองฟ้าเห็นฝนมาเม็ดปลอยปลอยเห็นเมฆลอยเหมือนเก่าคำลำลาพระอาทิตย์ทรงกฎบนนภาบนท้องฟ้าลุ่งอยู่น้ำเป็นวง ตามันก็ต้องเป็นกาบอกเจ้าแล้วเดลาว่าอย่าไปไฟหง เจ้าคงนอนเสียใจป่านนี้ร้องไห้รักที่ไม่มันคง เบื่อแล้วตบตีทำไมถ้าไม่พอใจนะจะคืนจะส่ง อีกาส่งขึ้นป่าดงไม่น่าจะลงไม้มือตบตีขึ้นมาพี่คงไฟไม่หมคง ฟังพังเลิกลมฟังแล้วบ่สบายใจหดไรนาพาใจมาสงสารเด้คนหวังที่คิดถึงบ่มีเบ็ด เป็นเขาติมเขาสังน้องกะยายเจ้าต่อฟ้าที่โกนางดีเก่า คอยท่าเจ้าอยู่เที่ยงเก่าปลายนาไม่คิดหาขึ้นหนานับวันพันมือ ยกมือ10 นิ้วบอนบานจุดธูปอธิษฐานให้คุณพระคุ้มภัย ป่านนี้สุดที่รักเมื่ออกหักเจ้าจะนอนร้องไห้ นอนตรมสูบของตรอมใจ นอนไฟเทียงน้อยคอยนางหน้าหนาวจะเข้ามาเยือนเสียงฟ้าร้องเตือนว่าฝนจะสาคิดมาน้ำตาไหลปางลมฟ้าช่างพังควรอำลา
เชื่อ
เหลียวเห็นผาไหลโหมลงลุมลุ่มนาในนางกุมอยู่เถียงน้อยนางคอยฝนหยาดย่อยเอินสังวังป่าบัดยำหนาวหนาวมา เบิ่งไผ สิคือเจ้า ขออนุญาตนะครับขอบคุณพี่ตั้มจากเกาหลี นะครับขอบคุณพี่ตุ๊กนิวซีแลนด์ครับ ขอบคุณ JKP Mansion บ้าน JKP Official
บ้านแฟนคลับจักรพันธ์
บ้านแฟนคลับผมบ้านเติมฝัน
บ้านเติมฝัน
ครับ
ที่สำคัญครับขอบคุณบ้านภูนราบูรณ์นะครับผมัเป็นกำลังใจทุกงานเลยบ้านนี้
คร บ มื่อ
ขอบคุณทุกๆบ้านนะครับที่
นี้อาจจะไม่ได้อยู่หอดเตยล่าเด้อขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับฮะ
เอา อยู่ผู้เดียวตี
ให้เขาอยู่น้ำอยู่บ่
เมียน ที่ต้องอยู่ร่วมกันตัว
อีเลบ่
พอสอจะเปลี่ยนหมุนเวียนเปลี่ยนไปหลายปีแต่ใจดวงนี้มันยังเฝ้ารอพบหน้าถึงพอสอเปลี่ยนแต่ว่าหัวใจมันในสัญญาเป็นไปตามกาลเวลานำพาความฮักส่งไป จะพอสอไหน อยากให้รู้ไว้ ว่าในหัวใจอายังคงมัน
อีหลีบ่
คำสัญญาที่มีต่อกันมีเจ้าเท่านั้นอายยังบ่ลืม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 ใจต้องยืนซึมเมื่อเห็นภาพเธอกับเขาอย่างคู่ยอกเย้าเท่าเรานั้นแทบเป็นบ้า ไหนบอกจะรอแต่แล้วทำไมเจ้าลืมสัญญาหลักฐานเห็นเป็นสองตาบกมือลาแล้วคนลายใจ
อยู่ซ้ายเดี๋ยวนี้หลายใจ
หลายใจบ่เนาะ
บ่ใจเดียวเท่านั้นล่ะ
สัญญาไว้สิบ่มีไผมาไก่แฟนพี่คำเดียวเท่านี้บ่เคยเว้าต่อกันแต่เมื่อนั้นที่เคยมันโทรหาให้รักษาตัวเองแทนอายไม่ใจซ้อนอาวรน้ำแฟนพี่แม่นอีดีที่หมู่โทรมาเว้าว่าเจ้านั้นเปลี่ยนไป
บ่มีบ่มี
ยืนร้องไห้แทบบ่ออกเมื่อเจ้ามาบอกว่าเลิกกันซา มันเจ็บอยู่เด้อมันจุกอยู่เด้อในหัวใจ นัดให้อ้ายมาเพื่อบอกลาสันบ่ซ้ำไว้หักเจ้าแปรตายเอาแต่สุดท้ายได้เพียงน้ำตา คำสัญญาเป็นไม้
แม่เฒ่า
บ่มีภัยให้มันเสียเวลาก็แค่ติดรอวิชารักอกหักแล้วนะ
โอ้แม่ยา
สิมีภัยนอมาช่วยคอยซับน้ำตาแค่รอสอนวิธีลาก็มาปลอบใจยามท้อ เอาฟอนครับแม่ฟอนพอสอสิมุนเวียนเวียนเกินเฮ้พอสอสิมุนเวียนเวียนเกินสันเดือนเลื่อนไปเลยผ่านอาวสานความหักเธอนี้บ่มีมือสิไว้คืนหอบเก็บผืนมีแต่ความเจ็บช้ำใจและกลับพอปานฟ้าผ่าแรงใจและกลับพอปานฟ้าผ่าแรงผ่าลงแห้งแห้งใจอายแห้งใจ อาย
แม่ยามาส่งเป็นเขินๆบ่กล้าฟ้อนปานใด
เจ็บจำไว้เจ็บจำไว้
นั่งลงจากบาทกันนะลูก เออ เป็นจังได ชีวิตครูหลังแต่งงานแล้ว แม่ได้ยินข่าวอยู่
ได้ยินบางใดเดี๋ยวนี้แม่
แม่นแม่สิอยู่มาอยู่ทางนี่ลูกแม่ มันสิไปอยู่น้ำ แม่เฒ่ามัน
โอ้
ไปอยู่ทางบ้านแม่ได้ยินข่าวว่าแทงลูกติลูก
ฮะ
บ่สำบายแม่นบ่นี่
อันบ่สำบายนี่แม่นอยู่แต่ว่าแท้งลูกนี่ผิดข่าวดิแม่
เอาแม่นบ่
แม่น
เอา
งัวน้อยยุคงัวน้อยอยู่บ้านพุ่นดิ
ดอ งกูก็โทรมาบอกว่ามึงแทงลูกชนะ
แม่เข้าใจผิดครับแม่ งัวอยู่บ้านครับแทงลูกกัน
งัวอยู่บ้านแม่
แต่ว่าเว้าเรื่องลูกที่พากันไปตรวจ ท้องมื้อนี้ล่ะ
ตรวจ เต้เป็นยังไงลูก
บ่ได้ท้องครับ
เอา
ก็เลยคุยกันสองคนว่าเอ้าบ่ท้องก็สร้างมันมาเริ่มต้นใหม่ซะนะเอาใหม่ว่าสิ
บ่ท้องก็เอาไหมเนาะลูกเนาะ
ครับแม่
บ่เป็นหยังดอกบ่ท้องก็เฮ็ดไหมเอามาสิ
ฮะ
แม่มัก
แม่ บอกลูกชายเจ้ากินข้าวปุ้นหลายๆในเด้อ
เป็นหยัง
ไปยัง
จังสิได้มีน้ำยา
โอ้ย ว่าอยู่นี่มันมีน้ำยาสิดูดิฮัม
เอาแม่ผมก็ว่าผมสุดความสามารถอยู่ดี
บ่เป็นหยังดอกลูกงานมันหลาย
เอา งานหลาย
ผักผ่อนบ่เพียงพ่อแน่
เป็นแม่ที่น่ารักมาก
ไปแลนไปงานนั่นงานนี่แน่ เขาไม่ปลามันช่วงแรกๆมันก็จังสี่ละลกหมดลูกมันบ่ติด
คือแม่สมัยก่อนนี่ติแม่
ห่วย
แต่ก่อนแม่ก็จังสี่ล่ะกับพอมึงบ่ปันใด
โอ้
โอ้ยกับสู่นี่บ่ธรรมดา
เอ๊ะ
จนว่า
คุณ
เป็นสังพอสูเนาะพอสูกับตายนี้จากแล้ว
ครับแม่
อันนี้แม่ก็บ่ได้ว่าดอกลูกขั้นแม่นเลี้ยงไข่เลี้ยงหยังก็เศร้าไข่เด้อลูกเด้อเศร้าไวๆ
เศร้าแล้วแม่ เศร้าแล้วแม่เศร้าแล้ว
เศร้าแล้วติ
เศร้าแล้ว
โอ้ยคือเศร้าไวแท้
เอากำลังใจดีเนาะแม่
เอาเนี่ยกำลังใจกำลังใจติ
กำลังใจดี
ไว้นี่แล้ว
เอาติ
แม่นครับแม่
จังไดลูกให้กำลังใจจังได
เอาแก
ดึกเอาวะ
เอ๊ะ ให้กำลังใจให้แม่เบิ่งนี่ให้กำลังใจให้แม่เบิ่งนี่
บางหันก็หายใจน้ำกับท่านนี่แม่บางหัน
เอา
แม่นติ
ก็ได้เอ้ย
มันบ่คือเดี๋ยวเด้แม่
อีหยังหายใจน้ำบ่ทัน
ดึกเอาดึกเอาเลยบางหัน
เอาบ่เสียภาษาภาษาดิว่ะ
เอ้ย
นี่บ่ลูกนี่บ่
แง่เขาเส้กลางฟ้าบางหันน่ะ
มันก็ได้แม่มันได้ละปกติก็ได้
ที่สุดแล้วครับแม่
สุดเลยติ
คอยกระเก่งมาสั่น
ไอ้เบาหลายสากูเก็บท้องน้อย พ่อสู้กับตายนี้จากตั้งแต่โดนบุญเนาะ
เจ้าพ่อ
ตั้งแต่แต่งงานกันมาแม่ก็เห็นข้องหักกันมาจังสี่ล่ะลูกชีวิตครูมันก็เป็นจังสี่ล่ะผู้หนึ่งป่วยผู้หนึ่งก็ดูแลเป็นของธรรมดาลูกโอ้
ครับ ธรรมดาแม่
มันเป็นเรื่องธรรมดาเป็นหยังกันก็ดูแลกันจนวะโตเฒ่าจนแก่พุ่นละไปยังสั่น แต่แม่แต่มาแต่งงานกันแม่ก็บ่ได้เห็นสูสวีทกันนะแท้เด้
เอามันบ่แม่นหม่องเท่าแม่
หอมหน้าผากแม่หอมหน้าผากไอ้เบิ้งแม่แม่อยากเห็น เออไอ้ลูกไผ่มันหีเขี้ยวได้แม่ปะ ลูกไผ่มันหีเขี้ยวได้งามันเนี่ย
คือสิแม่นเนาะ
คันบ่หีเขี้ยวกับบ่ได้ผัวอีห่านี่ก็ได้
เตรียมพร้อมได้ไหม
เอาหนึ่งสองสามกล้องกล้อง เออ
มีหอดเสียงแม่
โอ้ จานบาดก็อยากน้ำเขาได้บัดนี้แม่มักจังสี่ล่ะลูกอันเป็นไข่เป็นหยังก็เศร้าไว้ๆ
ห่วย
เศร้าแล้วแม่กำลัง
ว่าเป็นหยังดอกไป
นั่นละ
เอาแล้วก็ไปหารับหาพักผ่อน
พักผ่อนก่อนแม่ปะเนี่ยเจ้าสิไปเฮ็ดหยังต่อนี่
จ้ะไปลูกไป แม่สิเล่นบาวตัว
เฮ้ย
ตั้งแต่พอสูนี้จากกูกะเหงามาโดนแล้วเด้
เอา บอกอยู่นี่สิได้พ่อมาได้ติแม่
ได้กูก็บ่ให้เอาเขาไม่เฮี้ยนดอกกูก็สิไปรีสอร์ทนี่หยังอยู่นั่นล่ะ
เอา
รุ่นนี้ก็ยังคิดพ่อรีสอร์ทเอาแม่ก็บ่กวนเจ้าแล้ว
ไปไปลูกไป
พักผ่อนพักผ่อนก่อน
กูหูแล้วล่ะกูเคี่ยวได้เพลง
เออ
<laughs>